เราจะมาทำแพนเค้ก ซูเฟล่
ใช้แป้ง Morinaga นะคะ เอานี่แม่ใส่
ใช้แป้ง
นมกับไข่แล้วค่ะ เอามู่หลานคนก่อนค่ะ ต้องคนให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมามีช่วยเติมแป้งลงไปครึ่งหนึ่งนะคะแป้งหน้าตาเป็นอย่างนี้ให้เพื่อนๆดู
ใช่ไหม เป็นแบบนี้เป็นสีขาว
อ๋อ เอามู่หลานเทค่ะ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เอาส้อมวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วมู่หลานก็เทค่ะ เทลงไปเลย ครึ่งถุงเลย โอเค พอก่อนค่ะ มู่หลานคนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเทอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ดีไหมคะ คนยังไงลูก เราต้องคนยังไงคะ
เร็วๆ
เร็วๆ เพราะว่าอะไรคะ
มันจะได้หนืดหนืด
มันจะได้หนืดค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ตีจะได้ฟูๆค่ะ ไปค่ะ ตีไปสัก2นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เนยค่ะ แล้วก็หยอดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ ครอบฝาเอาไว้ รอ2นาทีค่ะ พอครบ2นาทีแล้วเราก็เปิดฝาออกมาดูมันจะมีรูๆน้อยๆค่ะ แล้วเราก็เริ่ม พลิกเขา ปรับ เย่เรียบร้อย 2นาทีก็ทานได้ค่ะ มุหลานดูนี่ นี่เป็นไงบ้าง ดูดีไหมคะ
แล้วช็อกโกแลตมาทา
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราต้องตักใส่จานก่อนค่ะ นี่สวยไหมให้เพื่อนๆดู ดูดีมากเลย นี่โชว์เพื่อนๆดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวตักใส่จานแล้วเมื่อไหร่เขาไปกินได้แล้วค่ะ แล้วเมื่อไหร่จะทานอะไรคะ ช็อกโกแลต
ว่าเลยใช้ไปใส่แพนเค้ก ค่ะ
ค่ะมู่หลานจับตรงปลายยอดให้หน่อยค่ะ จับไว้นะคะ จับตรงนี้ค่ะ ปลายยอดค่ะ จับเอาไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะตัดให้ค่ะ ไปค่ะ เอายอดเดียวนะคะ
ไป แล้วทีนี้ไปวางค่ะ
ไปวาง ได้หอมๆเหรอคะ
ก็จะเป็นอันนี้เสร็จแล้ว
จานของใครคะ
จานของแม่
แต่มู่หลานเอานิ้วไปทำไมคะ
จะตุ๊กตุน
ไปเจาะตุ๊กตุ่นเหรออะมาเจาะตุ๊กตุ่นทำไมอะใส่ช้อนก่อน เราต้องโรยใครคะ โรยน้ำตาลไอซิ่งเดี๋ยวมามีช่วย เอาไว้ในชามค่ะ มู่หลานโรยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ทั่วๆเลยค่ะ โรยค่ะทำไมคะแตะแตะ เอาตำๆเลยค่ะตำๆเลยค่ะ เสร็จแล้วมู่หลานไปเจาะรูเอาไว้ แต่ของจานมู่หลานหมดแล้วค่ะ ของจานมู่หลานนี่ค่ะ หมดแล้ว
อยากให้มันทั่วทั่ว
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ไหนทำเยี่ยมเยี่ยมทำยังไง เยี่ยมเยี่ยมนะบายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
บายบายเดี๋ยวมองกล้องหน่อยสิคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ